นี่สำหรับท่าทางใหม่บอกเลยว่าโคตรเท่ดูดิ ท่าทางอย่างเท่ดูดิโอ้โหดู โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่กล่าวแสนเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนท่าทางใหม่นะครับตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีดาบคาตานะเติมครบรับฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับดาบคาตานะใหม่จะเป็นอะไรเอฟเฟกต์ยังไงบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรแจ่มนะครับสำหรับสายเขียวนะครับใครที่อยากดูแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยแล้วก็พี่มี stream สดๆแจกเพชรกันด้วยนะครับวันนี้คนดูโอ้โหเกือบพันคนอ่ะ900กว่าคนนะครับผมใน TikTok นะครับใครอยากดู stream พี่มีทุกวันใน TikTok นะครับบอกเลยว่าโคตรสนุกโคตรมันนะครับใน TikTok สร้างห้องเชิงตึงเชิงไฮไลท์โอ้โหมีหมดทุกแนวทุกสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็น snipe ปืนพกนะครับปืนทั่วไปโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่พาไปเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับท่าทางใหม่เป็นยังไงไปเราไปดูกันเลยนะครับผมปึ๊บนี่เลยนะครับพี่ก็ warp มาเซิร์ฟบราซิลนะครับใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ เซิร์ฟบราซิลนะครับก็จะมีกิจกรรม top up นะครับนี่เดี๋ยวพี่พามาดูนี่เลยนะครับผมเป็นกิจกรรม top up เติมครบ500เพชรนะครับรับในส่วนดาบคาตานะกันไปฟรีๆเลยนะครับดูดาบคาตานะโคตรสวยดูดิดูเอฟเฟกต์ดิโคตรสวยดูดิ เปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยนะครับผมนะ ดูดิอย่างสวยนี่นะครับผมสำหรับ กิจกรรมเติมครบรับฟรีนั่นเองนะครับดาบคาตานะตัวนี้นะครับเวลาถือก็ประมาณนี้เห็นไงสวยไหมมันเป็นเหมือนเล็กๆนะแต่ว่าแบบเอฟเฟกต์มันสวยดูดิ โอ้โหอย่างเท่อะดูดิ นะครับแล้วก็จะมีตั๋วตรงนี้ตั๋วตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตั๋วอะไรนะครับเป็นตั๋ว firework นะครับนี่พี่ขอกดรับไปเลยก็คือเติมครบ1เพชรรับไปเลยนะครับในส่วนตั๋วตรงนี้อันนี้ก็คือพี่เติมไป100เพชรนะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าครบ500เพชรจะได้รับในส่วนดาบคาตานะตรงนี้ถาวรเลยนะครับส่วนกิจกรรมอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆมันมีให้กดเปอร์เซ็นต์น่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เอ้าหายไปเลย โอเคไม่เป็นไรนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เป็นท่าทางครับผมนี่เดี๋ยวพี่พามาดูนะท่าทางตัวนี้อยู่ในส่วนตู้สุ่ม 8T การันตี item นะครับนี่เลยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่สำหรับท่าทางใหม่บอกเลยว่าโคตรเท่ดูดิ ท่าทางอย่างเท่ดูดิโอ้โหดูเหมือนเสกอะไรขึ้นมาดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ปึ๊บอ่ะดูเต็มๆครับหมุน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 มาแบบปึ๊บแล้วก็แบบหมุน2อันเป็นเหมือนลมหัวกุดนะครับนี่แล้วก็แบบ โคตรเท่ดูดิเอาใหม่เอาใหม่ นะครับนี่ ดู โอ้โหอย่างเท่ นี่เฮ้ยเอาจัดตอนนี้เข้ามาในเซิร์ฟบราซิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาเซิร์ฟไทยวันไหนก็ต้องรอดูนะสำหรับท่าทางนี้นะครับเหมือนเดิมสำหรับตู้สุ่ม8ทีก็เลือกสิ่งที่ไม่ต้องการออกนะครับเดี๋ยวพี่ขอเลือกเอาอะไรออกอ่ะเอานี้ออกแล้วกันแล้วก็ชุดนี้ไม่ต้องการนะครับปุ๊บ เริ่มต้นที่9เพชรนะครับแล้วก็ครั้งต่อไปก็คือ29 59มา rate drop เท่าไหร่เอ่ยแถบสีส้ม แถบสีส้ม rate drop เฮ้ยไม่น่าเกลียดนะ16นะครับแถบสีส้มนะครับ rate drop ของระดับ Epic นะครับ16% มา เฮ้ยทำไมลุ้นจังอยากได้ท่าทางอ่ะมาขอทีเดียวขอทีเดียว พี่ขอทีเดียววัยรุ่นขอทีเดียว มาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเลยอ่ะ เสียดายจัดครั้งต่อไป29เพชรโอ้อยากได้ว่ะเป็นท่าทางเทอร์นาโดนะครับผมนี่เห็นไหมทอร์นาโดเป็นท่าทางทอร์นาโดนั่นเองนะครับเอาใหม่29เพชรต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละปึ๊บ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 โอ้โหเลยเฉย โอ้โหได้อีกครั้งเดียว ได้อีกครั้งเดียว โอ้ดวงพี่ทำไมมันไม่ใกล้เคียงเลยวะมาอีกครั้งเดียว59เพชรครั้งสุดท้าย จงมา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 นะโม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 จงมาจงมา59เพชร ช้าๆโอ้โหแม่งเลย ถ้าพี่ไปเติมเพชรก็น่า จะหมดตู้อะ สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับผมสามารถมาสุ่มได้เลยนะครับเนี่ยนะครับผมท่าทางเนี้ยอยู่ในส่วนตู้สุ่ม8ทีนั่นเองนะครับนี่ บอกเลยว่าโคตรเท่ดูดิเนี่ยอย่างเท่ดูโอ้โหมันเป็นท่าแอนิเมชันนะครับถ้าเปิดตัวเวลาเราแบบเวลาเราสร้างทีม4นะครับเวลาเปิดตัวก็อย่างเท่เลยบอกเลยว่าเท่จัดๆนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็จะมีท่าทางแบบท่าทางนักมวยอยู่ตรงนี้ตู้สุ่ม8ทีเหมือนกันนะครับทำไมไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเลือกเดี๋ยวลองเลือกอันนี้ออกก่อนมันจะได้ปะ ปั๊บ มันไม่โชว์ให้อ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ ท่าทางซิกดาวซิกดาวท่าทางซิกดาวเลยโคตรเท่แต่ว่าพี่บอกเลยว่าท่าทางเนี่ยโคตรเท่เหมือนกันนะครับนี่ โอ้โหเท่เกินดูดิ นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าทางในส่วนเซิร์ฟบราซิลพี่ก็รีบมาอัปเดตให้เลยสำหรับท่าทางใหม่นะครับแล้วก็จะมีดาบคาตานะกิจกรรม top up นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับทีนี้ เรา warp กลับมาเซิร์ฟไทยกันบ้างนะเซิร์ฟไทยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรม top up รับ skin รถนะครับพี่ก็รีวิวไปเมื่อช่วงเที่ยงนะครับนี่เลยสำหรับกิจกรรม top up เติมครบ 499 นะครับรับในส่วน skin รถทั้ง 3 คันเลยนะครับก็จะมีให้เลือก3ยังไงอะ3 top up นะครับ top up อันแรกเนี่ยพี่เติมไปแล้ว99เพชรนะครับก็คือเลือกพี่เลือก skin รถสีฟ้าไปนะเพราะว่ารถ skin สีม่วงพี่มีแล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีสัก skin เนี่ยก็คือ แนะนำให้เติม499เลยจะได้ทั้ง3 skin เลยนะครับในส่วนนี้เนาะก็คือของทั้งหมดเนี่ยกิจกรรม top up ทั้งหมดก็คือเป็นของ rare เลยนะครับผมนะย้ำว่าเป็นของ rare เลยนะเนี่ย เฉพาะกิจกรรมแมกลาเรนนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะกิจกรรมท่าทางนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมเฉพาะแมกลาเรนแบบนี้นะครับผมก็คือจะเป็นของ rare ไม่กลับมาขายอีกแล้วนะครับผมนะประมาณนี้เลยส่วนกิจกรรมตรงนี้จะอยู่ในส่วนกล่องนะกล่องร้านค้าตรงนี้นี่เลยจะอยู่ตรงนี้เลยกล่องตัวนี้นี่นะครับกล่องละ25เพชรนะครับผมอย่างอื่นพี่มีแล้วเห็นไหม skin รถสีม่วงพี่ยังไม่มีเลยไม่รู้ว่าแลกเท่าไหร่แลก50โทเค็นนะครับ50โทเค็นเท่านั้นนะครับอย่างอื่นก็จะมี100มี80นะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับ กิจกรรมของ rare นะครับส่วนกิจกรรม อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Free Fire X กับ BGS Supermarket นั่นเองนะครับนี่เลยก็จะเป็นร้านตลาด Free Fire นะครับตลาด Free Fire เล่นยังไงก็เล่นง่ายๆครับผมให้เราเลือกนะครับของ3อย่างของ3 item นะครับมันก็จะลดราคาให้เห็นไหม 75% นะครับแล้วก็ เราจะซื้อราคาสดๆเนี่ย699เพชรจากราคาปกติ 2,799 เพชรนะครับก็คือจะได้3อันนี้เลย นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่พอใจของรางวัลเราสามารถติ๊กออกแล้วเลือกใหม่ได้นะครับนี่นะ หรือว่าไม่พอใจทั้งหมดนี้เลยเราสามารถ refresh ได้ฟรี2รอบแล้วก็ถ้าใช้ฟรี2รอบเสร็จมันก็จะเสียเพชรรอบละ10เพชรนั่นเองนะครับผมตามนี้เลยสำหรับกิจกรรมตลาดร้านค้าตลาดนัด Free Fire นั่นเองมา8วันเท่านั้นแล้วก็ดาบคาตานะในเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จะมีในตู้สุ่ม8ทีเหมือนกันนี่เลยนะครับเริ่มต้นที่3เพชรโคตรถูกบอกเลยว่าโคตรถูกเลยนะครับผมใครอยากได้มาจัดกันได้เลยเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับว่าคลิปนี้มารีวิวสั้นๆนะครับได้ใจความไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ